ปิดท้ายกับการแข่งขันกันแน่นะครับ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ชุมชนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวกันนำนะครับ จัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นการแข่งเรือยาววัฒนธรรมสองฝั่งมูลชีครับ ที่ท่าดอกไม้ลำน้ำมูล วัดจำปา บ้านหัวหน้าตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษครับ นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการแข่งขันประเพณีแข่งเรือยาววัฒนธรรมสองฝั่งมูลชีบ้านหัวหน้า เป็นงานโฮมบุญเข่าไม้ป่ามั่น วัฒนธรรมลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีเทิดไทยองค์ราชันจัดมาเป็นเทือที่เก่าแล้วนะครับ งานนี้ก็มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมงานกันเป็นจำนวนมากสำหรับแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีถือเป็น สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต ชุมชนชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำมาตลอดช่วงอายุคน จนก่อให้เกิดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามหลากหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือประเพณีแข่งเรือยาวสองฝั่งมูลชีของชุมชนลุ่มน้ำมูลน้ำชีเพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ตำบลหนองแก้วให้เป็นที่หูจักของประชาชนทั่วไปนำส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ประชาชนในตำบลหนองแก้ว ส่งเสริมให้เกิดความหักความสามัคคีเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนครับ
ค่ะบรรยากาศเป็นตะมวนแห้งนะคะ โดยเฉพาะผู้ภาคก็คือสิมวนแห้งนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เชื่อมสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ